เอาทางเลยครับ
ถาตัว
เออเขาจะไปตามนิมนต์มาผิดเลยครับ ย่าไปผิดครับ ตามนิมนต์มีครับ
หลังเป็นหน้าเป็นหลัง
นิมนต์มีเลยครับ ย่า ถอดรองเท้าหน่อยนะครับผมถอดรองเท้าหน่อยนะครับ
ก่อน ให้ ยาย
เร็วเลยครับด่วนเลยด่วน
มีอีกว่ามีกระต่ายอีกวะ
ผู้เดียวเล่นหนา ยังไม่เห็นรถเต็มแน่นอน
มีอะไรมากกว่า
เลยทางเลย
ข้างหลัง
แย่ก็แล้ว
โอ้โห
ดีแล้วดิ อ๋อคือ นี่บ่ใส่บาตรอยู่
ลูกหลานกับบ่เอางานเนาะ
ท่านได้กินข้าว
ไปสิท่านได้กินเนาะ เดี๋ยวเอาเงิน
จะมองจังหวัด มักหลายบ้างบ่อย่างที่ว่า เฮ้ยเอามาเนาะ
โอ้ยบ่มีเวลา
ครับ
ยามเนี่ยค่ะยาม
ผู้น้อยแล้วเดี๋ยวไปเห็น เสียไปแล้วจะเลี้ยง
อ่อนให้นางหนัก
เอาออกบ่ครับ
เอาไปคนค่ะ
อย่าด่วนเลย
ใส่ค่ะ ผู้เฒ่ายังหนักน้อย
ผู้เขาติดมือ
ผู้เฒ่าเขาติดมือ
ไปที่กันครับ ที่เสร็จแล้ว ล่าเลยครับ เอาไปนั่งเลย เอาไปที่เลยครับเอากระตาขึ้นมาเลย
ของเงินบัดนี้เอาไปไว้ในศาลา ตรงไปซ้ายมือนะครับ
ลงไปเถอะละ นะครับวันนี้นะครับร่วมงานวันบูรพาจารย์ ไปได้หนีอยู่บอก โอ้โหคือที่แน่นี่ เนาะบ่คือเด้ อุ้ยเห็ดขี้ได้คนเลย
โบเท่อันนี้โบเท่เนาะ
ครับ
บ่เป็นไรอยู่ เข่งละอัน
อาจจะพ่ออยู่หรอกนะครับเนาะจริง
เอาเท่กับเบื่อ
สาธุครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือพระเดชพระคุณพระราชพรหมจริยคุณกำลังเมตตารับการบิณฑบาตจากศิลปินแห่งชาตินะฮะท่านอาจารย์ทรงศักดิ์ปฐมศิลป์ซึ่งคราวนี้ก็มีแม่อะไรแม่เป็นช่วงกับมาโอ้มาต่างไก่
เอาลงใบหนึ่งอยู่มือมาเต็มแม่ช่วงจ้ะ
สุดยอดครับคุณแม่หลายๆท่านก็มานะฮะวันนี้ท่านเมตตามากเลย
อันนี้แม่เสงี่ยมค่ะ
นะครับ ผู้ชมครับนี่นะฮะ เป็นภาพที่สวยงามมากครับด้วยความเมตตาของพระเดชพระคุณพระราชพรหมจริยคุณเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดท่านเมตตาให้กับทางบรรดาเหล่าศิลปิน และก็วัฒนธรรมทุกสาขาอาชีพมารวมกันที่นี่หมดนะครับหลายคำว่าวัฒนธรรมนี่ก็มีหลายรูปแบบนะฮะท่านผู้ชม นะครับพระเดชพระคุณเคยเล่าให้ฟังแล้วว่าวัฒนธรรมอีสานนี่มี ครับ
แม่ใส่ผู้เดียวก็พอละเงิน
ใน รถก็มีแต่ เทปไม่สว่างเลย
เนี่ย
ลำมันลำลองมันมวนแล้วมีแต่สามอันสี่ม้วนสามม้วน
เอาเงยขึ้นแน่หรือบ่เอา
เส้นที่ ไปก็ลงพอเปิด ไม่เคยพอ
หลวงพ่อเอามาเอาถุงมาลังเทือปฏิบ้างทั้งอื่น โอ้ย
สุดทางเลยของเรา ทางอะไรเลย
ว่าไปบ้าง โอ้ย ไอ้นักหนักเด้อว่าซั่น อันเขาไปข้างในได้ไหมบัดเฮา เดี๋ยวสิบอกแม่งนั่นดอก มันจับอยู่หม้องใดบ่เนี่ย บัดออกมาแม่นั่นบ่ได้ดึงออกไป ไปครัวจักบาทกินข้าวกินยาก่อนแม่
นั่ง นั่งเอ้ยได้ละ
ได้เหรอ
เดี๋ยวไปเอา